ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขามีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยโดยอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐประจำวันเสาร์ที่ 18 สิงหาคมครับ สำหรับวันนี้ผมพีระลิ้มเจริญมาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับอาจารย์ธิดาครับสวัสดีครับอาจารย์ธิดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ธิดาวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าการสลายชุมนุมเมื่อปี 2553 ครับจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยได้ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่อง ทหารสไนเปอร์ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยได้มีการให้ข่าวในลักษณะที่ปฏิเสธว่าทหารดังกล่าวไม่ได้เป็นผู้ใช้ปืนยิงประชาชนที่มาร่วมชุมนุม จากกรณีดังกล่าวอาจารย์มีความเห็นว่าอย่างไรครับ
ก็คือว่า ต้องเสียใจนะคะที่จะต้องคุย พูดออกมาว่า ปัญหาก็คือแสดงว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ดู คลิปอะไรเลยหรือยังไง
ครับ
เพราะว่า มาถึงตอนนี้เนี่ย
ครับ
สื่อเนี่ย มันเร็ว
ครับผม
มือถือก็ถ่ายได้
ครับ
นะคะแล้วก็มีกล้องแล้วผู้สื่อข่าวเต็มไปหมด
ครับ
ภาพต่างๆที่มันออกมาเนี่ยมากมาย รวมทั้งอย่าลืมว่า มันมีทั้ง คือมันมีหลักฐานของคนที่ ไม่เกี่ยวข้อง
ครับ
เช่นหมายถึงว่าคนอื่นถ่ายที่มีการยิง ถูกไหมคะ อันนี้นี่ก็ อันนี้ จากภาพนี้จะเห็นว่าเป็นการประทับปืนยิงอันนี้นี่อยู่ในแนวราบ นะฮะ นี่ในแนวราบนะฮะแต่ว่า มันก็จะมีส่วนที่เป็นพวก sniper แต่ว่าอันนี้มองเห็นแต่ถ่ายจากฝั่งนี้ นะฮะถ่ายจากฝั่งนี้นี่เป็นตัวอย่าง นะฮะ คือฝั่งโน้นเนี่ยมันเป็นประชาชนนั่นแหละ นะแล้วก็ถามตรงๆอย่างที่บ่อนไก่อ่ะ ก็พูดตรงๆว่าขนาดคุณอะไรอ่ะที่เอาเงินไปให้ไปปลอมตัวไปแล้วปรากฏว่าชาวบ้านเขาบอกว่าถ้ามาแล้วจะเอาทุเรียนตบหน้า
ครับผม
ก็คือทหารไปยิงหรืออะไรเนี่ยมันก็คือคนเป็นๆก็เห็น
ครับผม
นะคนเป็นๆก็เห็น เพราะฉะนั้น มันมีภาพนี่เป็นภาพแต่ว่าไอ้ที่คนเห็นด้วยตาหรือถ่ายภาพมานี่ถามว่าแล้วยิงอะไรแล้วอีกฝั่งหนึ่งประชาชนเขามีอาวุธที่ไหน
ครับ
เขาก็จุดยางเนี่ยจุด
เพื่ออำพรางไม่ให้ตัวเองโดนยิง
ใช่ใช่ทีนี้อันนี้เนี่ยชัด คำถามก็คือเขาบอกว่า มีเอาไว้สังเกตการอันนี้ภาพชัดมากเลยนะคะและยังมีคลิปที่สั่งนะฮะ ที่ เรียกว่ามีขนาดห้ามยิงบอกไม่ต้องซ้ำ
ครับ
นะไม่ต้องซ้ำแต่นี้ ซ้ำแล้วก็อันนี้ก็ ตีหัวเลย นะฮะ นะฮะ อันนี้นี่เขาหยุดเป็นระยะระยะ เดี๋ยวดูต่อเห็นไหมฮะนี่สั่งห้าม สั่งห้ามแล้วเห็นไหม ยัง
อืม
มียิงนั่นไง
ครับ
แล้วก็มาทุบเอา คือ ยิงนี่ของจริงนะ
ครับผม
ตายก็ของจริง
ครับ
บาดเจ็บก็ของจริง
ครับ
แต่ที่พูดอำพรางเนี่ย นะฮะว่าเผาโน่นเผานี่ ล้มสถาบันนี่มันของไม่จริง
ครับ
หรือกระทั่งชายชุดดำ
ครับ
ก็ของไม่จริง
ครับพบ
ของจริงเนี่ยคือตาย
ครับผม
ของจริงเนี่ยคือยิงจริง
ครับ
ของจริงก็คือกระสุนที่เบิกมาเนี่ยกระสุนจริงนะ
ใช้จริง
แล้วใช้จริงแล้วก็
ครับ
หายไปไม่ได้แปลว่า เอาละเราก็เขาบอกว่าเบิกมา 3,000
ครับผม
ถ้าหากว่าเหลือคืน300แปลว่าจะมีคนตาย 2,700 หรือนี่เป็นคำพูดของ
ผม
ผบ.ทบ.
ครับผม
พูดได้ยังไงเราไม่มีใครบอกขนาดนั้นก็ตายจริง98 ตายมากกว่านั้นไม่รู้
ครับ ครับ
หรือคุณเอาอีก 2,700 ไปยิงใครอีกเราก็ไม่รู้
มียังส่วน
หรือเอาไปขายก็ไม่รู้
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้เราไม่ได้บอกนี่ แต่ว่ามันมีการตายจริงและอย่างน้อยที่ตายจริงเนี่ยก็กำลังอยู่ในระหว่างสืบสวนไต่สวนแรกเนี่ยมันมี 13 คดีก็มีคำถามว่าเอ้าที่วัดปทุมทำไมคุณมีเฉพาะ2คดีก็ตาย6อ่ะก็บวกเข้าไปอีกนะฮะก็เป็น
ครับ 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 ครับผม 19
17นะ
ครับ
13บวก4ก็เป็น17 แล้วก็มาเพิ่มช่างภาพอิตาลี
ครับ ครับผม
ก็เป็น18แล้วก็ที่เดียวกันอีกก็เป็น
ครับ
19เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ถ้าคิดไปแล้วนะอย่างวันที่10มันก็ละแวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่ามันไม่ใช่19แล้วล่ะ
ครับผม
ต่อไปนี้มันก็จะมากขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือ
มากขึ้นเรื่อย
คนเป็นนะ
ๆครับ
คืออย่างสมมุติว่าคุณพีระ
ครับ
คุณถูกยิง
ครับผม
คุณเห็นนะ
ครับ
ว่าใครยิงคุณน่ะ
ครับผม
คุณยังไม่ตายอ่ะ คุณเป็นพยานที่มีชีวิตอยู่แล้วก็สามารถเรียกคนอื่นมาเป็นพยานได้
ท่านใน ครับในทางคดีนี้ต้องถือว่าผมเป็นประจักษ์พยานเลย
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นคดีเจตนาฆ่า
ครับผม
จึงมีคดีชุดใหม่
ครับ
ไม่ใช่แต่เพียง98ศพ
ครับผม
ก็มีเจตนาฆ่า เพราะฉะนั้นท่านผบ.ทบ.มันมีคนเห็นเนี่ยเป็นพันๆคนนะด้วยตาของเขาอะ
ครับ
นะว่า ในการต่อสู้เนี่ย ซึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มีอะไร
ครับ
มีภาพหนังกระติกเนี่ยก็ได้รางวัลนะ
ครับผม
ภาพยิงหนังสติ๊กนะฮะ หรือมีแต่จุดพลุ
ครับผม
นะฮะ หรือมีแต่ปล่อยโคม
ครับ
ตะไล
ครับ
นะ แต่ว่าที่ตายนี่ตายจริง
ครับ
นะที่ตายนี่ตายจริง เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นและประจักษ์พยานเป็นจำนวนมากและโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
อาจารย์จับอาการแล้วก็รู้สึกว่าท่านผบ.ทบ.ท่านไม่แฮปปี้กับตำรวจ พูดคล้ายๆจะขู่
ครับผม
ว่าพวกคุณก็รับผิดชอบด้วยกันนะอยู่สช.ขอร้อง เหมือนที่พูดวันที่แถลงข่าว
ครับผม
ว่า ประเทศไทยนาทีนี้ต้องใช้ความจริง ไม่ต้องมาเข้าข้างคนเสื้อแดง
เรา ต้องยอมรับความจริงให้ได้ซะก่อนในวันนี้
ใช่ต้องพูดความจริงกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร พูดความจริงออกมาเถิด นะคะแน่นอนบางท่านอาจจะไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าคุณมีกฎหมายคุ้มครอง
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามการอันควรหรือไม่ควรนั้น มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าไม่มีอะไรสำคัญเท่าความจริง คำถามว่า คุณจะปิดบัง ได้อย่างไร นะบางคนเขาใช้คำว่าปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ หรือคำโบราณช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดก็ไม่มิด
ครับ
อันนี้มีการฆ่าคนกันนะฮะ อาจารย์ยังจำคน3จังหวัดภาคใต้ได้ เขาพูด
ครับผม
พวกหมู่บ้านเสื้อแดงที่เจาะไอร้อง
ครับ อืม
ประชาชนเขาบอกว่าเวลาเขาคุยกันเขาบอกว่า พี่น้องที่บ้านเราเวลายิงเนี่ยเขายังต้องแอบแอบซ่อนๆยิงนะ
อืม
แต่ที่ราชประสงค์นะเขายิงกันเปิดหน้ายิงเลย
เปิดเผยเลย
เปิดเผยจะแจ้งเลยนี่เป็นความคิดของคน3จังหวัดภาคใต้
ครับ ครับ
เขาจึง ไปพูดให้เห็นว่าการถูกกระทำ ไม่ใช่แต่เฉพาะคนใน3จังหวัด
ครับ
คนเสื้อแดงก็ถูกกระทำเพราะว่าคนเหล่านี้เขามาชุมนุมด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะมีความเห็นว่าที่มาพูดขู่ DSI ขอร้องผ่านอธิบดี นะ แล้วก็ เมื่อถามถึงกรณี DSI จะเรียกทหารสไนเปอร์มาให้ปากคำ
ครับผม
พลเอกประยุทธ์กล่าวย้อนถามว่าสไนเปอร์อะไร
ครับ
ใครเป็นคนใช้สไนเปอร์แล้วรู้หรือไม่ว่าสไนเปอร์เป็นใคร เขาติดรูปที่ปรากฏเป็นทหารที่เขาติดกล้องเฉยๆไม่ติดเฉยๆหรอกท่านเมื่อกี้เห็นชัดๆว่ายิงเปรี้ยงๆขนาดอีกคนหนึ่งห้ามยังยิงเลย
ครับ
และกล้องตัวนั้นและปืนตัวนั้นไม่ใช่แบบสไนเปอร์แล้วไปอยู่ในที่สูง
ครับ
แล้วจะให้อธิบายว่าอย่างไร
แล้วปรากฏว่าก็มีการตายเกิดขึ้นด้วย
ใช่
ครับ
แล้วแผลนะกระสุนเนี่ยมันเป็นลักษณะยิงจากที่สูง
ครับ อืมครับ
มีแนวราบก็มี ถามว่ายิงทำอะไรอ่ะ
ครับ
ประชาชนเขาอยู่อีกที่ไกลๆแล้วไปยิงเขาทำอะไร
ครับผม
ถามว่าคุณมีที่กำบังคุณอยู่ในที่สูง ตามกติกาบอกว่า ยิง ใช้ปืนเพื่อป้องกันตัวเองแล้วใครมาทำอะไรคุณ
ครับ อย่าง
ไอ้ที่อยู่ข้างบนน่ะมีใครไปทำอะไร
ครับอย่างที่สอชเขาได้แถลงการออกมาว่าเป็นการยิงป้องกันตัวจากชายชุดดำตรงนี้อาจารย์เห็นว่ายังไงครับ
ก็นี่ไงไปถามตำรวจดูสิ ทุกที่ ไม่มีคือจากการสืบสวนสอบสวนไม่พบชายชุดดำ
ครับ ครับ ครับ
และแม้นว่านะ ถ้าบอกว่ามีหนึ่งคนที่เห็นในภาพของอัญจาชิระ
ครับ
ที่ยืนถือปืนก็เป็นปืนอากา
ครับผม
และปรากฏว่าที่คนตายทั้งหมดไม่ว่าทหาร หรือประชาชน
ครับ
ไม่มีแผลกระสุนจากอากาแม้แต่คนเดียว และโดยเฉพาะทหาร
ครับผม ครับ
ที่บอกว่าเสียชีวิต
ครับ
รวมทั้งพันเอกร่มเกล้า
ครับผม
แต่พันเอกร่มเกล้าเราไม่ได้ดูผลเพราะว่าเขาไม่ได้เอามาให้ทำชันสูตรนะ
ครับ
โดยคณะนะแต่คนอื่นๆเนี่ยก็คือเสียชีวิตด้วย
ครับผม
M67 ซึ่งระยะขว้าง 40-100 เมตร
ครับผม
แล้วถามว่าใครจะมีปัญญาไปขว้างเขา
ครับ
คนเสื้อแดงที่ไหน
ครับอาจารย์ครับในส่วนของศพของพันเอกร่มเกล้าที่ไม่ได้มีการชันสูตรพลิกศพตรงนี้อาจารย์ตั้งข้อสังเกตเอาไว้อย่างไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ให้ชันสูตรพลิกศพเพราะว่า คณะที่ไปชันสูตรนั้นเนี่ย
ครับ
ได้ชันสูตรทหารที่เสียชีวิตที่อยู่ใกล้ๆพันเอกร่มเกล้าแต่ตัวพันเอกร่มเกล้านั้นน่ะ
ครับผม
ไม่ได้มาเอามาศพมาร่วม
ครับผม
นะฮะ ก็เอาไปประกอบพิธีเลย เราก็สงสัยว่ามันมีอะไรพิลึก
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่ตั้งคำถามเขาบอกว่า ทำไมไม่มีใครพูดถึงพูดอยากจะให้หาความจริงมาสิ
ครับผม
ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ครับ
เราในก็คุณพูดคำหนึ่งก็ มีคนชุดดำมีเอาอาก้าไปยิง
ครับ
หรือไม่ก็คนชุดดำยิง M79
ครับผม
แล้วปรากฏว่าที่ตาย มันไม่มีแผลจาก M79
ครับ
และไม่มีแผลจากอาก้า
แล้วจาก คนตายทั้ง98ศพเนี่ยครับมีใครมีอาวุธอยู่ข้างกายบ้างไหมครับกับศพตรงนี้อาจารย์ครับ
ก็แน่นอนนะไม่มีเลยเขาก็อ้างว่าเป็นมืออาชีพ
อ๋อครับ
ไม่มีเลยแล้วภาพที่เห็นเนี่ยคนตายทุกคนเนี่ยนะก็มือเปล่าทั้งนั้น
ครับ
อาจารย์ก็ คิดแล้วคิดอีกว่า เขาฆ่าคนไทยด้วยกันยังไง
ครับ
แต่นี่เป็นคนที่ ชอบพูดถึงวิธีคิดนะ
ครับผม
ชอบพูดถึงวิธีคิด คือคุณฆ่าคนไทย กับคนที่มือเปล่าเนี่ยคุณคิดยังไง
ครับผม
คุณคิดยังไง เริ่มต้นเนี่ยก็รู้ว่ามีการพูด ไปพูดว่า ในนี้มีคนมีอาวุธ500คน
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาส่งคนของเขามาอยู่ในม็อบเรา500คนหรือเปล่า นะมี มือถืออาวุธ500คนเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องตายอย่างต่ำ500คน
อืมครับ
คือต้องทำให้ตายอ่ะ ต้องทำให้ตายเพราะนั้นแสดงว่าตั้งเป้าเอาไว้สูง
ครับผม
500ที่เก็บไปเก็บมาเนี่ยมันประมาณ100เดียวมันยังไม่ถึง500เลย
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นหรือว่าต้องทำเป้า เพราะตั้งเอาไว้ตั้งธงไว้ก่อนแล้ว
ครับ
หนึ่งตั้งธงไว้ก่อนแล้วว่ามีคนติดอาวุธ
500คน ครับ
500คน เพราะฉะนั้นจะต้องตายไม่ต่ำกว่า500คน
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยต้องทำตัวเลขตั้งแต่ตอนต้นหรือเปล่า
อืมครับ
นะฮะ อันที่สองเขาเห็นคนไทยที่ไม่มีอาวุธนี่เป็นใคร
ครับ
อาจารย์ก็นั่งคิดอยู่ว่า มันก็ต้องย้อนกลับไปว่า คุณคิดแบบจารีตนิยม หรือคุณคิดแบบจักรวรรดินิยม อันนี้อาจารย์คิดอย่างนี้นะ
ครับ ครับผม
ถ้าคิดแบบจารีตนิยม ก็คือว่า คือ อะไรอ่ะใช้คำว่าแพ้เป็น คือแพ้เป็นกบฏอ่ะ
ครับ
นะตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร
อืม
ถ้าคิด แบบจารีตนะ แล้วก็ ถ้าชนะเป็นเจ้า
อืมครับ
ถ้าแพ้ก็คือถูกตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร เพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็ได้ขอให้ชนะก็แล้วกัน
ครับอืม
อันนี้คิดแบบจารีตนะ
ครับผม
ทำยังไงก็ได้ขอให้ชนะ
ครับ
ขอให้ชนะก็แล้วกันเพราะว่า ถ้าคิดแบบจารีตคือแพ้นี่ตายนะ
แพ้ไม่ได้
แพ้ไม่ได้
ครับ
แพ้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น นะฮะต้องชนะไว้ก่อนเพราะนั้น
ชนะอย่างเดียว
ชนะอย่างเดียวเพราะนั้นไม่สน
ครับ
นะไม่สนว่าจะตายแบบไหน
ครับผม
จะตายแบบไหนนี่คิดแบบจารีตนี่พยายามนั่งคิดนะว่าคนคิดได้ยังไง
ครับผม
นะฮะอันที่สอง ก็คือ หรือว่า จักรวรรดินิยม แบบที่เวลาเขา รบกันในสงครามเย็น
ครับ
เพราะว่าเราเคยเกิดในช่วง ถีบลงเขาเผาลงถัง
<chuckles>
เผาถังแดงเผาคนทั้งเป็นนะ
ครับ อืมครับ
หรือถีบลงจากเฮลิคอปเตอร์หรือเผาหมู่บ้านอันนี้มันก็มาจาก เวลาจักรวรรดินิยมทั้งหลายเนี่ยเวลาไปรบในประเทศต่างๆอย่างแถวอินโดจีนนี่ฝนเหลือง
ครับผม
ชื่อใช้สารเคมี
อืมพ่นลงมาเลยใช่ไหมครับ
พ่นลงมาเลย
ครับ
พ่นลงมาเลยไม่ได้สนใจคนจะตายยังไงยังไง
ครับผม
หรือว่าเผาหมู่บ้านอย่างกรณีไมลาย
ครับ
ของเราก็มีเผาบ้านนาทรายนาหินกอง แล้วก็เผาในถังแดงที่พัทลุง
ครับ
คือเพียงแต่สงสัยก็ต้องจัดการ
อืม
หมายความว่า ไม่ต้องไปคิดอะไรสิทธิมนุษยชนไม่ใช่อ่ะคือแค่สงสัย คล้ายๆกับว่าสมมุติว่า มีสัก100 คน
ครับผม
ถ้าเขาได้ฆ่า ถูกสักหนึ่งคนใน100เขาก็พอใจแล้ว แปลว่าคนไม่ผิดตายไป99คนก็ไม่เป็นไร
อืม
นี่พูดจากสิ่งที่เขาทำมานะ
ครับผม
ทีนี้แล้วเราจะอธิบายยังไง ว่า เพราะว่าถ้าประเทศเหล่านี้เช่นสหรัฐ
ครับ
ทำถามว่าเขากล้าทำกับคนของตัวเองไหม
อืม
อย่างตอนอังกฤษตั้งปืนกลยิง
ครับ
ตอนสมัยยุคคานธี ยิงตายเป็นพันเลย ยิงตายเป็นพัน
ครับ
ถามว่าอังกฤษกล้าเอาปืนกลไปยิงคนอังกฤษด้วยกันไหม ไม่กล้าแน่นอนสหรัฐก็เหมือนกันที่เขารบกันครั้งใหญ่ก็คือสงครามกลางเมือง
ไม่กล้า ครับ
สงครามกลางเมืองระหว่าง ในตอนนั้นมันก็ยังเป็นยุคแบบออกแนวโบราณ
ครับผม
ออกแนวโบราณเหมือนกันนะฮะแต่ว่า หลังจากนั้น เมื่อประเทศก้าวเข้าสู่ความศิวิไลซ์แล้ว
ไม่มี ครับ
ไม่มีอีกแล้ว
แต่นี่ของเราเป็นเรื่องที่คนไทยกำลังยิงคนไทยด้วยกันเอง
ไม่มีอีกแล้ว นี่พศนี้
ครับ
พศนี้ที่อื่นไม่มี
ครับ
ก็ตั้งคำถามว่าคุณ ฆ่าคนไทยด้วยกันอย่างไร แล้วไม่พอตอนนี้มาบอกว่าให้เงียบๆไว้
ครับ
เงียบๆไว้นะ แล้วอ้างว่าตัวเองต้องดูแล นะฮะ ต้องดูแล และรวมทั้งนี่พูดถึง ถ้าเบิกไป 3,000 นัดยิงไป300ขาดไป 2,700 ต้องมีคนตาย 2,700 หรือไม่ดูเหมือนมีในประชาไทยด้วยใช่ไหมฮะที่เป็นคำพูดของท่านผบ.ทบ.
ครับผม
นะฮะลองอ่านดูที่เด็ดๆของผบ.ทบ.สิ
ครับผม ตรงนี้เป็นในส่วนที่พลเอกประยุทธ์ได้ย้อนถามนักข่าวกลับมาว่าสไนเปอร์อะไรใครเป็นคนใช้สไนเปอร์แล้วรู้หรือไม่ว่าสไนเปอร์คือใครซึ่งในรูปที่ปรากฏเป็นทหารที่เขาติดกล้องเฉยๆและกล้องตัวนั้นและปืนตัวนั้นไม่ใช่แบบสไนเปอร์ ถ้าพูดแล้วไม่รู้อย่าพูดดีกว่าแต่สิ่งที่ใช้เพื่อใช้ระวังป้องกันซึ่งในตลาดนัดก็มีขายที่ใช้สำหรับยิงนกไม่ใช่สไนเปอร์อย่าพูดเรื่อยเปื่อย
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะฮะไม่เป็นไรแต่ว่าอาจารย์อยากจะบอกว่าในหนังสือเสนาธิปัตย์
ครับผม
ได้เขียนไว้ชัดเจน
ครับอาจารย์
นะตอนนี้ ดูเหมือนในมติชน ออนไลน์
ครับ
ก็นำเอามาออกอีกวันหลังเดี๋ยวเราเอามาออกอีกก็ได้พูดถึงมาตรการ ว่าการปราบเนี่ยเป็นการปราบไม่ใช่จลาจลด้วยนะ
ครับ
เป็นการปราบปรามคนที่ลุกขึ้นสู้ในเมือง
อืมครับ
หมายความว่ายกระดับการต่อสู้คือเดิมเนี่ยปราบแบบเดินหน้า
ครับ
วันที่10 เมษาเอารถถังมาประชาชนมาล้อมรถถังรถถังขยับไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วใช้ หน่วยต่อหน่วยเผชิญหน้ากันก็ปรากฏว่ามีความเสียหายเกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมาตอนช่วงเดือนเมษาตอนเดือนพฤษภายกระดับแล้ว
ครับผม
เป็นการสู้รบแบบในเมืองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพทั้งสไนเปอร์ทั้งการมีที่กำบัง
ครับ
นะการใช้กระชับพื้นที่
มีการประกาศเขตพื้นที่ใช้กระสุนจริง
พื้นที่ใช้กระสุนจริง
ครับ
ได้พูดเลยว่าได้มีการยกระดับแล้วก็ชื่นชมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ แนวทางไปด้วยกันไม่เคยคิดที่จะใช้ยุติด้วยการเจรจาแต่ต้องการยุติด้วยการปราบปรามอย่างเดียว
ครับ ครับผม
ชื่นชมกันเพราะฉะนั้นอย่าพูดว่า ไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ไม่ได้อย่าพูดว่ามาระวัง ไม่ให้เกิดความรุนแรงเพราะว่าคนเห็น
ครับ
กันทั้งโลกแล้ว
ครับมันไม่ได้เป็นการเฝ้าระวังแล้วมันเป็นการลักษณะของการบุกการจู่โจม
นะ เป็นการใช้คำว่าปราบประชาชนที่ลุกขึ้นต่อสู้ในเมืองความหมายความลุกขึ้นสู้ในเมืองหมายความว่าอีกข้างมีอาวุธนะ
ถึงขนาดนั้นไหมครับอาจารย์ ครับ ครับ
มันคล้ายๆกับเหมือนที่เขารบกันที่ซีเรียอย่างนี้หรือยังไงคือข้างนี้ก็มีอาวุธเพราะฉะนั้นเขาต้องยกระดับคือสู้ด้วยอาวุธต่ออาวุธแต่ที่จริงมันไม่ใช่เพราะเราไม่มีอาวุธ
ครับ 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 มันเป็นการที่สู้ด้วยมือเปล่าอีกฝ่ายนึงมือเปล่าอีกฝ่ายหนึ่งใช้อาวุธปืน
เต็มเต็มเต็มเลย
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงที่2ครับ
เต็มเต็ม